สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Sakura Simulator ทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง rinluntv กับช่วง How to อีกแล้วก็คือสอนเกี่ยวกับเกมซากุระนั่นเอง แต่สอนในที่นี้ก็คือสอนในที่ที่แบบ เรื่องที่แบบพี่บุ้งกี๋รู้หรือว่าทำเป็นเท่านั้นนะ เพราะว่าพี่ก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันได้ประมาณ สองสาม เดือนนี่แหละ แล้วก็วันนี้จะมาสอนทำชุดนี้เลยที่กำลังใส่อยู่นี่เลย เป็นชุดที่ทำจากยูนิฟอร์ม ก็คือง่ายๆก็คือแบบก่อนที่เราจะไปทำ bug ชุดนี้ เราต้องใส่ยูนิฟอร์มไอตัวแรกเกิดอะชุดแดงๆอะซะก่อนปะเดี๋ยวพี่จะพาไปทำก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพี่บุ้งกี๋ด้วยนะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะ โอเคค่ะ ไปรับชมกันเลย อย่าลืมนะคะต้องเป็นชุดยูนิฟอร์มเท่านั้นไปค่ะ กดที่เมนู จากนั้นก็ prop แล้วก็เลือกพรมมานั่งนะคะ อยู่ที่หมวดเฟอร์นิเจอร์ นี่ค่ะ เลือกพรมเขียวนั่นเอง เลือกออกมาเลย เสียงจะแปลกๆนะ เพราะว่าพี่เพิ่งตื่น อ่า ทีนี้ก็กดเข้าไปที่ปุ่มเมนูแล้วก็ prop อีกครั้งก็คือ กดที่พรมเราจะแก้ไขพรมนั่นเอง เลื่อนค่ะ เลื่อนลงไปล่าง ล่างๆหน่อย แล้วก็หยุดอยู่ที่ตรงนี้นะ นี่ค่ะอยู่ที่หัวข้อ Material เปลี่ยนสีพรมนะ ให้เป็นอิฐ ในวงกลมสีเหลืองเลยนะ จากนั้น ปิดหน้าจอออกมาแล้วก็มาเปิดโหมด เอ็กซ์ วาย นะคะน้องๆ เปิดโหมด เอ็กซ์ วาย ขึ้นมา ติ๊กถูกทั้งสองช่องบนล่างเลยค่ะ เราจะไปกันแบบช้าๆนะทุกคน เพราะว่าน้องๆบางคนก็จะทำช้าเนาะ คนที่ทำเร็วก็ค่อยๆทำนะ จะได้ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ อ่า เราติ๊กถูกสองช่องแล้ว กดที่ Material Scale ค่ะ Y ลบหนึ่งครั้ง ช้าๆนะคะน้องๆ จากนั้นค่ะ Material Position ก็กดที่ Y ลบสองครั้ง เสียงยังแบบสลึมสลือ อ่าต่อไปนะคะ เราจะทำการเอาเครื่องหมายถูกทั้งสองอันออกค่ะ จากนั้นที่เมนูแถบบนค่ะ Material Scale ก็คือกดที่ Y บวกหนึ่งครั้ง จากนั้นค่ะ Material Position ด้านล่างนะคะ Y ลบสี่ครั้ง พอเสร็จจากตรงนี้แล้วนะคะ ให้น้องๆเข้าไปที่ในห้องค่ะ ตรงว้าเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มนะคะ เราจะเข้าไปที่ในห้องเปลี่ยนเป็นชุดยูนิฟอร์มค่ะ สังเกตจากโทนของชุดนะ โทนสีของชุด ถ้าเกิดน้องๆได้โทนสีนี้ก็ถูกต้องนะ ถ้าไม่ได้คงต้องได้กลับไปเริ่มใหม่ อ่า เราจะทำการเปลี่ยนเป็นชุดยูนิฟอร์มนะ ดูหน้าน้องนะ <laughs> ลองดูหน้าน้อง หน้าน้องจะประมาณนี้พอเปลี่ยนยูนิฟอร์มเสร็จ ไปค่ะ เราจะกลับไปนั่งที่พรมอีกครั้ง เหมือนเดิมค่ะ เข้าที่แถบเมนู จากนั้นก็ prop เหมือนเดิม แล้วก็แก้ไขพรมเช่นเดิมค่ะ เลื่อนมาที่ข้างล่างนะคะ มาติ๊กถูกคูณสิบค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทั้งสองช่อง ใส่เครื่องหมายถูก จากนั้น Material Scale ค่ะ Y บวกหนึ่งครั้ง แล้วก็ด้านล่างค่ะ Material Position Y บวกสองครั้ง แล้วก็ทำการเอาเครื่องหมายถูกออกทั้งสองช่องนะคะ จากนั้นค่ะ Material Scale Y ลบหนึ่งครั้ง แล้วก็สุดท้ายค่ะ Material Position Y บวกสี่ครั้ง มาชมผลงานกันเลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่บุ้งกี๋ต้องขออภัยที่เสียงเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนอน เพิ่งตื่นนอนก็ไปหาคลิปมาแบ่งปันกันเลยทีเดียว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่บุ้งกี๋ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย